สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมปุณเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ทุกคนมากดติดตามผมในมิโอคริต้าได้ไหมครับ หรือว่าให้ข้อนิยมผมไปดูแบบผมได้นะครับ เพราะเนื่องจากผมอยากให้มันถึง500เร็วๆเพราะผมจะเป็นนักพัฒนาแล้วผมสมัครไปแล้วนะ ตอนนี้แค่100เองไอดีเก่า300แต่ว่า มันอยู่ในคอมอ่ะแต่ผมจะตั้งในมือถืออ่ะ ผมจะเอาเงินเข้าบัญชีผม แล้วผมก็จะซื้อตัวละครมากมายเก่กอง แล้วผมก็จะแจกท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าใครที่เข้ามาติดตามผมหรือว่ามาแอดเพื่อนนะครับผมก็มีแค่นี้แหละ ถ้าจะแอดก็แอดมานะครับ แต่ว่า ถ้าผมยังไม่แจก พวกตัวละครก็แสดงว่า ผมยังไม่ได้เป็นนักพัฒนานะครับ ก็คือ500ค่านิยมนั่นเองครับผมยังไม่ถึง อย่าลืมมา เพิ่มค่านิยมให้ผมด้วยนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงดี107มาคอมเมนต์ก็ได้อาจจะเป็นค่านิยมกดไลค์อะไรอย่างงี้ครับ มาทำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมก็มีเยอะนะครับ อันนี้แบบในคอมนะ Free Fire ก็มีนะครับ ผมสร้างเองหมดเลย อันนี้ผมก็สร้างเองหมดเลยเหมือนกัน ถ้าสนใจ อันนี้ใครที่เล่นมิโอไม่เป็นก็มาดูแบบนี้ได้นะครับ นี่ผมสร้างเอง อันนี้ใครที่ชอบปลากลัวแบบไม่ ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปก็แบบนี้ครับ ผมสร้างเองอีกแล้ว อันนี้ก็อยู่ในคอมเอาชีวิตรอดของผม นี่ก็เป็นแบบ Roblox นะครับ นี่ก็เป็นแบบ แจกเพชร My Cafe นะครับ ใครอยากได้ก็เข้าไปเลยนะครับ แต่ก็ต้องเข้ากลุ่มก่อนนะ ผมจะอธิบายรายละเอียดอีกทีในคลิปนี้นะครับ ทีนี้สถานะผมก็ไม่ได้โพสอะไรไว้นะไม่รู้จะโพสอะไรดีเอาโพสก็ได้นะ อ๋อ นี่คือสถานะของเพื่อนนะฮะ เขาก็โพสกันมาเยอะเลยโพสสถานะ คุณตอบว่า13 ปีไม่ว่าจะฟังฉันนี้ได้ ค่ะ เพิ่ม นิยม หน่อยได้ ไหม ส่ง เพื่อนของเขาโชว์เป็นภาพได้อะครับ ดูครับ เนี่ย แล้วเขาก็โกแล้วเขาก็บอกว่าอายุต่ำกว่า13 ปีบวชไม่ได้เหมือนกันแต่ไหมครับทำได้ครับ นั่นสิ นี่ก็แบบเพื่อนผมนะครับ เขาก็สร้างแบบเก่งเนาะ แต่เขาก็สร้างแบบน้อยอยู่นะ บอกว่า คนโหลดถึง90จะมีอัปเดตใหม่มาไม่มีทางถึง90ครับ ผมการันตีได้เลยนะครับ ในปีนี้ อันนี้ก็แบบ ของเพื่อนนะ อันนี้แบบคนเศร้าจะสร้างทำไมเศร้าก็สร้างครับ มีบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นยังไงครับ มา พาทัวร์แมปดีกว่า คุณปินครับก็อย่าลืมไปโหลดด้วยนะคะ เอา Free Fire ก่อนนะเริ่ม Free Fire Max ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Free Fire Max แล้วเพราะเนื่องจากผมทำ Free Fire Max เปิดตัวมาใหม่แล้ว มันจะมีอัปเดตทุกวันนะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงใต้คลิปนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไม่ปิดนะครับพี่เห็นมันไม่ปิด เดี๋ยวมันมีเพชรด้วยครับเพชรผมทำโมเดลเอง ถ้าได้เพชรก็ต้องเติมนะ สามารถสนับสนุนผมได้นะครับในการซื้อเพชรซื้ออะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังทำไม่ได้ครับเนื่องจากต้องมีค่านิยมให้ครบ500ก่อนครับแต่ว่าอย่าลืมค่านิยมให้ผมกดไลค์อะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบ ใน mini world ก็แบบ add เพื่อนผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็แบบก็ให้5ดาวให้กดไลค์5ไลค์ด้วยนะครับ ก็เป็นการเพิ่มค่านิยมของผมนั่นเองนะครับ ทุกคนผมไม่บังคับนะแต่ว่า ผมแค่ จะหารายได้เฉยนะครับทุกคน โอ้ย นี่คือ Free Fire นะแต่ผมสร้างมาน้องใหม่เพราะเนื่องจากผมกำลังจะคิดสร้างโปรเจกต์ในสักโปรเจกต์หนึ่ง เดี๋ยว อันนี้คือ Free Fire นี่คือหน้าบีนะทุกคนจะไม่เห็นผู้พัฒนาจะเห็นอย่างเดียวนะครับ ต้องเข้าไปนะครับ ก็จะมาถึง Free Fire Max New นะอันนี้คือ Free Fire Max นะ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire ปกติก็ได้ ซึ่งมันจะกลายกลับได้มันจะมีกลับเป็น Free Fire ปกตินะครับให้กดไปตรงแบบไหนก็ได้ผมกดว่าแดนชำระบาปแล้วกัน วางกดไปก็จะเป็น Free Fire ปกติ อันนี้คือทดลองเฉยทดลองระบบนี้ นะหรือว่าจะมากดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ว่าอยากได้กี่เพชรก็บอกมาเลยนะผมจะแจกในแบบนี้นะ กี้ระยันก็มีผมทำแรงด้วยนะผมจะทำแรงไปเรื่อย